สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วสิมาอัปเดตน้องไมโอนี่อายุ 1 เดือน จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวแต่งสวยให้นางก่อน วันนี้เราเตรียมโบว์น่ารักมากมาใส่ให้น้องไมโอนี่ <laughs> น้องวินน่ารักไหมอ่ะ ป้าอิ๋วเอามาใส่ให้ไมโอนี่ ไมโอนี่จะชอบไหม
ต้องใส่ให้จ่อยไหม
ต้องใส่ให้จ่อย
หรือว่าเรา
จ่อยเป็นผู้
หรือว่าเราใส่ให้กับ
ใช่
น้ำลายใหญ่
ลายใหญ่ ลบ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  น้องวินมานี่ เฮ้ย ชอบไหม ชอบไหมนี่ ชอบเปล่า ชอบเปล่า
ลองติดดู
ชอบเปล่า
ลองติดดู
เอ้ย ชอบเหรอ ชอบเหรอลูก ชอบเหรอ เอาเปล่า เอาเปล่า อ่ะ ไหนลองสิ
น้องบอกว่าชอบ
ชอบ
เมื่อกี้ไม่เห็นน้องอ้าปากอยู่
น้องอ้าปาก น้องบอกว่าน้องชอบ อุ้ย น่ารักไหม
เอ๊ะ
เครื่อง เครื่อง
มีอัน
เครื่อง
อีมี เวลา ไปแย่ไปแย่
เอ้ย เห็นไหม
อย่าให้ไปเล่าออกมานะ
ออกมาแล้ว
ปิดประตูไว้
ไปเลย <laughs> อีกข้างหนึ่งจะใส่ได้ไหมเนี่ย ได้แล้ว <laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้น้องไมโอนี่อายุประมาณ 1 เดือนนะคะ น่ารักมากๆ และที่สำคัญตอนนี้บ่ทันได้ถอดสีปานใด <laughs> เคืองไว้ลูก นางจะเคืองๆ หน่อย ปกติจะผูกโบแบบมัดเนาะค่ะเนาะ กำลังหัดกินข้าวโพด หัดกินหญ้านะคะ ตอนนี้กินหญ้าคำใหญ่ครับ หัวอาหารก็เริ่มกินแหละ ส่วนแม่เบลล่าก็เริ่มอ้วนแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งพี่อิ๋วใหม่ๆ นะคะ อาจจะสงสัยว่าน้องไมโอนี่เป็นลูกของตัวใดนะคะ เป็นลูกของกัปตัน กัปตันหำหวาน ซึ่งเป็นงัวพ่อพันธุ์ของพี่อิ๋วเองนะคะ ส่วนแม่เบลล่านะคะ ตอนนี้อายุ 3 เดือนกว่าๆ <laughs> 3 ปีกว่า โอ้ย น่ารักจังเลยลูก โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย หัวยังมาตาฮักกะด้อ ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ ถ่ายเลย
โอ้
แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
กดไปเลย มันขึ้นเอง
น้องไมโอนี่หน่อย ดูน้องไมโอนี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไมโอนี่นะคะ อายุ 1 เดือนแล้วจ้า ตอนนี้หนูกำลังฝึกกินข้าวโพด แต่กินเหมือนเคยกินมานานแล้วนะลูกเนาะ อย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวท้องอืด
เบลล่ากินเยอะได้
ใช่ ไมโอนี่ ไมโอนี่จ้า ไมโอนี่จ้า กินนมแม่ต่อค่ะ
มันดึงอย่างนั้น
ก็ต้องดึงกินนมสิครับ
ใหญ่
วิน วิน มานี่ ไปหาวินแล้วน่ะ น่ารักไหม ใครน่ะ ใคร ใคร ใครเหรอ ใครเหรอ ใคร ใครอยู่ในกล้อง เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พี่อิ๋วก็พามาเบิ่งประมาณส่ำนี้ละค่ะ อัปเดตน้องไมโอนี่นะคะ ผู้ใดอยากสิเบิ่งอีหยังนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวพี่อิ๋วสิถ่ายไปให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย